สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ทิปก็มีเรื่องราว มีหัวข้อที่น่าสนใจมาเล่า มาพูดมาคุยให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้มาพบกันในหัวข้อเรื่อง ลักษณะอาการของผู้หญิงที่แอบชอบคุณค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ ผู้หญิงจะมีนิสัยที่ ซ่อนความรู้สึกนะ จะเก็บซ่อนความรู้สึก จะเขินอาย แล้วก็ไม่ค่อยกล้าบอกคุณผู้ชายหรือแม้แต่ใครๆก็ตามเนาะ แม้จะเป็นผู้หญิงมั่นอ่ะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงมั่นหรือสาวมั่นนะคะ โดยมากเนี่ยก็จะยังไม่ไม่แสดงความชอบหรือแสดงความสนใจคุณผู้ชายแบบออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่นะคะ เธอจะมีการเก็บอาการเก็บทรงบ้างนะ วันนี้ทิพย์ก็เลยมีหัวข้อที่คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็อยากจะรู้นะว่าบางทีผู้หญิงคนนั้นคนที่เราเองอะสนใจเขาอะเขามีความรู้สึกแอบชอบเราหรือว่าสนใจเราอยู่หรือเปล่านะคะ วันนี้ทิพย์ก็มีลักษณะอาการของผู้หญิงที่แอบชอบคุณมาฝากกันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะในหัวข้อแรก หัวข้อแรกคือผู้หญิงจะเขินอาย ไม่ค่อยกล้าสบตาคุณค่ะ ในระยะใกล้นี่ไม่กล้าเลยจะมีความรู้สึกเขินอายประหม่าตื่นเต้นนะคะ แต่ระยะไกลก็จะมีแอบมองบ้างบางครั้งบางคราวคุณก็จะเห็นว่าเธอเหมือนจ้องคุณอยู่ คุณหันไปก็จะเจอว่าเธอแอบมองอยู่ อาจจะมีเผลอสบตาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเธอจะอายจะเขินประมาณนี้นะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สอง บางทีอ่ะก็เก็บอาการสำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ เธอจะเก็บอาการนิ่งมากจนคุณเองก็ดูไม่ออก ทำเป็นนิ่งๆเฉยๆต่อหน้าคุณ แต่ว่าพอคุณรับตาไป เธออาจจะแอบกรี๊ดก็ได้กรี๊ดในใจหรือกรี๊ดกับเพื่อนอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่า ลักษณะของการเก็บอาการเนี่ยก็คือจะนิ่งต่อหน้าคุณ จะทำเฉยๆไม่สนใจคุณนะคะ ตรงนี้คุณจะดูยากพอสมควรนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สาม บางที ในบางคน เขาก็จะตีเนียนอะตีเนียน แบบเป็นเพื่อนไง เป็นเพื่อนกับคุณ พูดคุยกับคุณสนุกสนานใช้คำพูดคำจาเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนคุณ แต่ ในใจแล้ว เธอชอบคุณ เธอแอบชอบ แต่เธอก็ไม่กล้าบอก กลัวว่าถ้าพูดไปใช่ไหม เพื่อนสนิทอะ <laughs> พูดไปเดี๋ยวคุณก็จะพลอย ไม่ชอบเธอแล้วก็รู้สึก ไม่เหมือนเดิมกับเธอ หรือรู้สึกเปลี่ยนไปกับเธอนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่สี่ ในบางคน ก็จะแสดงออกตรงกันข้ามไปเลย ดูท่าทางเธอไม่ชอบคุณเลย พูดกับเพื่อนหรือพูดกับใคร ก็ว่าคุณตลอดเนี่ยคนเนี้ยไม่ถูกตาเลย ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยนิสัยแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในใจของเธออะ ลึกๆอะชอบคุณเพียงแต่เหมือนฟอร์มไงคะฟอร์มจัดอยากไม่แสดงแถมบอกแสดงไอ้ที่ตรงข้ามด้วยนะว่าไม่ชอบนั่นนี่นั่นนะพอถึงเวลาเกิดคุณเข้าไปคุยแล้ว ปรากฏว่า ตกลง คบกันคุยกันเพื่อนเธออะไรแบบนี้นะ บางครั้งก็จะแบบเฮ้ยงงก็ไหนบอกว่าไม่ชอบเขาไงเอ้าอยู่ดีๆมาคบกันได้ไงอะไรประมาณนี้นะคะแบบนี้ก็มีนะคะและข้อสุดท้าย เธอจะพยายาม ที่จะเข้าใกล้คุณในบางคนนะคะก็จะพยายามที่จะเข้าใกล้ เข้าใกล้แบบเนียนๆเป็นห่วงเป็นใยเออ ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากขนม ดูแลคุณ take care คุณใส่ใจคุณจนเกินกว่า คำว่าเพื่อนเกินกว่าความรู้สึกแบบเพื่อนคอยช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะคะตรงจุดนี้ก็เป็นอีก พฤติกรรมหนึ่งที่อาจจะ คิดไปได้ว่าเธอจะแอบชอบคุณนะคะซึ่งผู้หญิงแต่ละคนนะคะ พฤติกรรมการแสดงออกไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยจริงๆมันอยู่ที่ พื้นฐาน ของ นิสัยลักษณะนิสัยของแต่ละคนนะคะที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดห้าข้อที่ทิพย์พูดมาเนี่ย มีอยู่ทั้งห้า แบบนิสัยผู้หญิงแบบนี้มีทั้งห้าแบบเลยบางคนก็จะเป็น แบบนึงคือเขินอายไม่กล้าพูดไม่กล้าสบตานะคะบางคนก็จะทำนิ่งๆเฉยๆแต่ว่าลับหลังคุณไปเขาก็ไปแอบกรี๊ดแอบสนใจคุณไปสืบประวัติคุณไปเช็คประวัติคุณนะหรือไม่บางคนก็จะทำในสิ่งที่มันแบบตรงข้ามไปเลย ทำเป็นว่าไม่ชอบนั่นนี่อ่ะแต่พอจริงๆแล้ว คุณมาคุยพอคุณมาคุยก็คุยนี้หน่อยๆไปมาอ่ะคลิกกันอ่ะก็คบกันไปแบบนี้ก็มีนะคะหรือว่าบางคนก็ตีเนียนว่าเป็นเพื่อนอ่ะ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะหรือบางคนเขาก็เข้ามาหาคุณแบบตรงๆเลยก็คือเข้ามาพูดคุยดูแลเทคแคร์ใส่ใจคุณมากกว่าเป็นมากกว่าความเป็นเพื่อนประมาณนี้นะคะก็คุณผู้ชายก็สามารถนำ ลักษณะอาการและพฤติกรรมทั้งห้าแบบที่ทิพย์บอกไปเนี่ยไปสังเกตคนใกล้ตัวหรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณ รู้สึกว่าเธออ่ะ เหมือนจะแอบชอบคุณหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะเอาพฤติกรรมทั้งห้านี้ไปลองสังเกตดูนะคะ สำหรับในวันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อ ลักษณะอาการของผู้หญิงที่แอบชอบคุณนะคะ ก็ยังไงขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพให้ดีนะคะโควิดยังระบาดอยู่นะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกไปนอกบ้านนะคะพกแอลกอฮอล์ใช้เจลแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและบริเวณที่สัมผัสเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นและสำหรับถ้าที่ ฉีดวัคซีนแล้วอ่ะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดแล้วก็ยังคงต้องดูแลแล้วก็ป้องกันตัวเอง เช่น กับคนที่ยังไม่ได้ฉีดกับเหมือนกันกับทุกคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณแล้วก็คนรอบข้างค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย